สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักกันทุกคนครับ วันนี้ก็จะไปลงคลิปเก็บตกไว้ที่วันที่ไปตรวจเยี่ยมศูนย์พักพิงศูนย์อพยพนะครับ แต่วันที่ สี่ห้า นะครับแล้วก็มาทำข้าวกล่องแจกไม่มีเวลาเราก็ต้องปฏิบัติงานในวันที่นะ ข้าวกล่องนี้ช่วงพักลงมาก็มาทำแจกวันที่แปดถึงเก้า เนาะ ตาม ภารกิจของเราแผนพิทักษ์ส่วนหลัง นะครับ เป็นการถ่ายจากกล้องติดตัวนะครับน้องก็จะสั่นๆหน่อยอะไรหน่อย ก็ ไม่ยาวครับไม่ยาวดูดูกันเก็บเอาตัดไปจะช็อตเอา นะครับมันไม่ได้ถ่ายเกี่ยวกับ ในแนวเลยนะครับเพราะเขาห้ามเนาะ ก็ต้องถ่าย ที่ทำได้โอเคครับ
ในเขตอำเภอกันทรลักษ์นะครับ ก็รถปริมาณรถหนาแน่นครับรถกำลังทยอยออกมาจาก พื้นที่ชายแดน ทั้ง ราชการที่อยู่พวกไปโรงพยาบาลกับไปอำเภอแล้วครับได้ยินเสียงปืนใหญ่ <laughs> ก็ ทยอยหนีออกมานะ ส่วนหนึ่งก็ ต้องดูแถวบึงมะลูนี่ถึงหรือเปล่าแต่ปั๊มบ้านผือปตท แต่ว่ากระสุนปืนตกตรงนู้นสัก ชุดหนึ่งนะต้องไปดูก่อน เอครับ
เออเขาแจ้งเตือนเลย
เออแจ้งเตือนกันแม่
อะไรเนี่ย อยากขอจ่ายนะลำบาก
ตอนแรกว่าสิบ่มาว่าแม่เอาไปบ่ไป
ไม่มี สองวันเนี่ย
ปืนในนั่น
มันนอนที่ปูนนะนี่ลำบากปูนมันกัด
เอาผ้าปูก่อนแล้วนอนผ้าห่มก็ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
ต้องเตรียมด้วยอันนี้เขาน่าจะอันนี้เขาจะแจกอาหาร
มันเตรียมอะไรอ่ะมันเตรียมได้ไงกระทันหันนะ
ทำงานทะลักก็เงียบเหงาครับ เสียงปืนก็ยังดังต่อเนื่องโอเคนะครับกลับขึ้นพื้นที่ทำงานก่อนครับผมอันนี้พักผ่อนนะเป็นวันพักจากเขาครับลงมารอรับข้าวกล่อง ก็ ทำข้าวกล่องแจกครับที่ กันทรลักษ์หน้าธนาคารกสิกรไทยนะครับ ช่วยบรรเทาทุกข์สำหรับคนที่ยังอยู่พื้นที่เนาะแล้วก็ ทหารพรานทหารหลักที่ลงมาเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้มากน้อยขนาดไหน งบประมาณของเรานะครับ
กั้นนะใช่ไหม อย่าเป็นกั้นนะใช่ไหม
พักรบก็มา ดูแลส่วนหลังเหมือนกัน นะจ๊ะ เบี้ยน้อยครับก็ทำได้ตามน้อย ก็มีท่านอดีตรัฐมนตรีสละคำชัยช่วยมา สามพัน บาทครับช่วย ในการ ทำข้าวกล่อง นี่คือ
อย่าใช้ปากทำ เออวีโอวีโอใช่
นี่คือโฉมหน้ามือกุ๊กคนหนึ่งของเรานะครับที่สละเวลามาตลอดไม่ว่าจะน้ำท่วม ภัยพิบัติต่างๆเขาไปตลอดครับ
ฮะ
ยิ่งวง
ผัด
ยิ่งวงเหล่าวงไฮโลยิ่งชอบครับ
โอ้ไว้แต่เมื่อคืนเหรอ
ผัด อะไรนะผัดไทย ผัดไทยทีละสิบกิโลแจกนะครับเขาก็ห่อกลับเก้ากิโล ที่เหลือหล่นกิโลกินเองครับ เนี่ย
ผัดไทยไปเจแต่หอบกับข้าวกลับ
เออเนี่ยครับสุดยอดครับผม
แต่ผักร้านอาหารช้านั่นผมเห็นแต่ชั้นมันสงสัยพี่
กำลังลงมือทำ เตรียมสิ่งของ ข้าวปลาอาหารนะ
พี่สาวอยู่นามามามาหลอยเอาไป
ลงมาข้างล่างก็ต้องช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ
ก็เหลือแต่ชั้นมันจะกินอะไรไม่เสมอ
เรา นะ
โอ้ยไม่งั้นเรื่องข้าวข้าวต้องตาย
ต้องมีจิตใจช่วยกันครับช่วงนี้ประเทศของเรา
กองหน้าให้ด้วย
ก็ นี่ครับวัตถุดิบก็มีแบบนี้นะครับ
นี่ขนาดว่ารีบซื้อรีบมานะนี่ถ้ามัวโอ้โหกว่าจะได้มาเนี่ย
รีบทำครับเพื่อให้ทัน ทั้ง ที่ที่ส่วนหลังทั้งประชาชนที่ยังอยู่ในพื้นที่ครับ
โอ้ให้แฟนท่านมาถ่ายดีกว่า
ก็มารับบริจาคได้
มันจะได้เราไม่ไม่มันมันมันเป็นไงมันจะได้เป็นสามสามเสือไง
รับแจก ได้เลยครับ
ส่งเสร็จก็มากินนี่ก็ได้แล้วเอาไปช่วยกันเพราะว่า
ความอิ่มอร่อย
คนน้อย
ทีมงานเรา
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ทำอะไรก็ไปหา
ไก่ไก่สามคน
กำลังแจกจน
ได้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 เอาให้น้อง
บ่ายโมงก็ยังยังไม่หยุดแจกนะ
ผมใส่ไปโลด
เพิ่มเติมไปเรื่อย
ใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไปเถอะ
ไอ้เราถือถือเบียดบ้าเข่าพร้อมนะพ่อใหญ่เรา เออเออเนี่ยครับ